บทที่สอง สามทาซาน จากฝนกะเหรี่ยงโป่ง ในหนังสือทุ่งโล่งและดงทึบเล่มที่หนึ่ง บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ เลยยอดเขาช่องกระดึงลงไปประมาณครึ่งกิโลเมตรภูมิประเทศต่ำลงไปทุ่งแฝกอีกแห่งหนึ่งเขียวชอุ่มกว่า สามสี่ ทุ่งที่เราผ่านมาแล้วใน สามสี่ หุบเขาพร้อมด้วยหญ้าซึ่งขึ้นสูงแค่เข่าพร้อมด้วยหนองน้ำซึ่งใสแจ๋วและไข่เน่าสองสามต้น ผลสุกงอมสำหรับจะเป็นอาหารอันโอชะของเรา อร่อยเหมือนลูกพรุนอนัทบอกขณะที่เก็บไข่เน่าซึ่งแก้งขึ้นไปเขย่าหล่นลงมาใส่ปาก ไข่เน่าและน้ำหนองนั้นบรรเทาความอยากและความกระหายของเราไปได้ชั่วคราวตอนหน้าความงามของภูมิประเทศตอนนั้นพร้อมด้วยเนินสูงของป่ารังซึ่งข้างล่างเหลืองฟางไปด้วยป่าหญ้า แทรกแซมด้วยกอปรงและละเมาะเล็ก พร้อมด้วยทิวเขาสลับซับซ้อนแวดล้อมอยู่โดยรอบเหมือนภาพวาด และอากาศโปร่งอยู่ภายใต้ท้องฟ้าสีครามสดเราอาจจะลืมอะไรทั้งหมดไปได้ชั่วขณะหนึ่งนับแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าของหน้าขาซึ่งได้รับจากการข้ามเขาไม่ต่ำกว่าสิบลูกตลอดจนกระทั่งความหิวกระหายและประกายระยิบระยับของแสงแดดที่แผดกล้าอยู่รอบบริเวณ รีบๆเข้าดีกว่า ย่องหันไปเตือนแก้วแก้วหันมาเตือนข้าพเจ้าข้าพเจ้าหันไปเตือนอานัทซึ่งกำลังเพลินกับการชักรูปอยู่ด้วยความสนใจ ช้าไปเดี๋ยวมืดหลงทางจะลำบาก เราข้ามทุ่งขึ้นสู่ป่าไม้ผากพร้อมด้วยต้นอ่อนจากดอกของมันที่หล่นเมื่อต้นปีหรือกี่ฤดูมาแล้วก็ตามแน่นขนาดไปหมด ต่อมาป่านั้นก็บางลงเป็นป่ารวกซึ่งยับเยินอีกความสดของผิวที่ถูกปอกบอกดีเสียยิ่งกว่ารอยเท้าที่เกลื่อนกล่นอยู่บนพื้นดินแข็งทั่วบริเวณนั้นว่าช้างอีกฝูงหนึ่งล่วงหน้าเราไปไม่นาน ย่องหันกลับมาหาเราท่าทางไม่สบายใจเสียเลย ขืนเดินตามกันไปอย่างเงี้ยเจอแน่เขาบอกไม่ตามเนินข้างหน้าก็ในป่าหรือถล่มตอนข้ามช่องโน้น งั้นจะไปทางไหนแก้วถามข้ามช่องขวาดีกว่า ไกลกว่ากันไม่เท่าไหร่ย่องแนะนำถ้าไปทางช่องซ้ายกำลังเที่ยงเที่ยงเงี้ยเจอกันในถล่มผมแย่ เราแยกออกจากด่านใหญ่ที่เชิงเนินแห่งหนึ่ง เลียบไปตามด่านเล็กทางขวามือระหว่างช่องเขาสูงอันร่มรื่นตามพื้นดินไม่มีรอยอะไรเลยนอกจากรอยวัวเก่าๆสองสามตัวและรอยสมเสร็จซึ่งเหมือนจะผ่านไปแต่ปีกลาย อีกไม่ช้าไม่นานเราก็พ้นช่องนั้นขึ้นไปสู่เนินสูงอีกแห่งหนึ่งพร้อมด้วยป่าไผ่ที่โปร่งข้างซ้ายมือและป่าพลวงทางขวา ถ้าไม่เชื่อผมขืนข้ามทางช่องโน้นป่านี้เจอมาแล้วเสียงย่องถอนใจมาจากข้างหลัง เรียกได้ตามภาคสามก๊กว่าพูดเกือบยังไม่ทันขาดคำเสียงฟูดก็ดังมาจากข้างหลังกอไผ่ข้างหน้าห่างจากเราไม่ถึงสิบวาแก้วซึ่งเดินหน้าข้าพเจ้าหยุดทันที อะไร มีเสียงใครถามมาจากหลังข้าพเจ้าแทนคำตอบเสียงกิ่งไม้หักผงดังมาจากหลังป่าพลวงทางขวามือออกไปพร้อมกันนั้นงวงอันยาวและศีรษะอันใหญ่ก็โผล่ออกมาจากหลังกอไผ่ข้างหน้าไม่จำเป็นจะต้องหาทางลมอีกต่อไปช้างตัวนั้นและตัวอื่นข้างขวามือกระสากลิ่นเราเข้าแล้ว แก้วและอนัทปราดออกจากด่านหันหน้าวิ่งเข้าไประวังทางด้านขวาคุณวิสิตก็ตามไปในขณะเดียวกันข้าพเจ้ายังจับตาอยู่กับเจ้าตัวหลังกอไผ่ด้วยความหวังว่าแม้จะได้กลิ่นมันก็คงจะยังไม่เห็นเป็นช้างหนุ่มงาเพิ่งพ้นออกมาจากปากได้ไม่ถึงศอกจากหูที่หยุดกระพือพึบพับของมันแสดงว่าขณะนั้นลังเลใจอยู่เหมือนกันว่าจะทำอย่างไรแต่พร้อมด้วยกระสุนสปิเชอร์อยู่ในลำกล้องเช่นนั้นในระยะเพียงแค่นั้นข้าพเจ้ามั่นใจว่าสามารถเอาตัวรอดได้แม้เหตุการณ์จะเปลี่ยนไปในทางร้ายทางฝ่ายอานัทซึ่งถือจุดสามเจ็ดห้าแมกนัมพร้อมด้วยรอสจุดสามศูนย์สามของแก้วและสามศูนย์ศูนย์หกของวิสิตเช่นเดียวกัน สิบวินาทีของการทายใจซึ่งกันและกันผ่านไปอย่างเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานในที่สุดศีรษะอันใหญ่เหมือนจอมปลวกย่อมๆก็หันกลับเบนออกจากด่านไปข้าพเจ้าลดปืนจากบ่าด้วยความโล่งใจร้องตะเพิดไล่เพราะอยากจะได้ยินเสียงตนเองมากกว่าจะหวังประโยชน์อื่นใดอย่างไรก็ดีเสียงนั้นช่วยมันเตลิดป่าราบเปลวเข้าและอีกหลายตัวที่จะยืนสดับอยู่ทางขวามือของเราก็พลอยตึงป่าแตกไปด้วยแก้วกับคุณอานัทสาดไล่ไปอีกคนละเปรี้ยงเสียงไม้หักและฝุ่นที่ฟุ้งตลบแสดงให้เรารู้ว่ากว่าจะพบกันอีกก็คงนานทีเดียวนอกจากบังเอิญ เมื่อไม่ถึงครึ่งนาทีซึ่งเต็มไปด้วยเสียงไม้หักและฝุ่นตลบผ่านไปเราก็หันกลับมาดูสามกระเหรี่ยงลูกหาบของเราแล้วก็ใจหายไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยทั้งชิทั้งย่องทั้งแก้งอันตรธานไปราวกับเหาะเหินเดินอากาศหรือดำดินได้ วู้แก้วป้องปากตะโกนเรียก เสียงจ๋าซึ่งร้องตอบลงมาจากยอดไม้ที่เรายืนออกันอยู่ที่โคนทำให้ทุกคนแหงนหน้าขึ้นดูแล้วก็หัวเราะด้วยความโล่งใจ ไม่ใช่รุกขเทวดาพระสังทองหรือตาชูชกเลยหากเป็นกะเหรี่ยงลูกหาบสามนายของเราพร้อมด้วยข้าวสารเกือบครึ่งถังสัมภาระทั้งปวงปืนหนึ่งกระบอกย่ามกล้องถ่ายรูปเครื่องอะไหล่และผ้าเต็นท์ไต่กลับลงมาด้วยหน้าตาและกิริยาต่างๆกันทุกคนกลายเป็นทาร์ซานไปในทันทีนับแต่ฟุตแรกที่ได้ยินมาจากหลังกอไผ่และทุกคนไม่ได้ละทิ้งสัมภาระข้าวของจนชิ้นเดียวที่เขาได้รับมอบหมายให้โงมาจากแคมป์ที่พักไว้บนพื้นดิน เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วทำให้เราเพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นในการเดินทางแม้ระหว่างบริเวณที่ผ่านไปจะไม่ปรากฏรอยเท้าสัตว์หนึ่งสัตว์ใดอยู่เลยแต่ก็เคราะห์ดีที่มันไม่อุบัติขึ้นอีกจนกระทั่งอีกหลายชั่วโมงต่อมาเมื่อถึงจุดหมายปลายทางของเราในเย็นวันนั้น การเดินทางของเรายิ่งขึ้นสู่เนินสูงเป็นลำดับไปเพียงใดความแห้งแล้งและร้อนอบอ้าวก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ราวบ่ายสองโมงเศษๆเท่านั้นน้ำในกระติกซึ่งเติมมาแต่หนองสุดท้ายก็ไม่มีเหลืออยู่จนนิดเดียว ถึงกระนั้นเราก็ยังคงเดินกันต่อไปหัวเราะกันไปข้ามไหล่เขาแล้วไหล่เขาเล่ากิโลแล้วกิโลเล่า จนกระทั่งรู้สึกว่าการเดินทางเข้าไปเขาเจ้ากับเหอะคลาวร่องเพชรกลายเป็นของเด็กเล่นผ่านห้วยแห้งๆอีกหลายห้วยแห้งและทุ่งแจ้งแดดเปรี้ยงลงมากลางทุ่งแฝกอีกหลายทุ่งลิ้นและลำคอซึ่งเผาอยู่แล้วก็ยิ่งรู้สึกเหมือนจะระคายเป็นผงฉะนั้น พอลงป่าถล่มซึ่งอบอ้าวปราศจากลมและร่มไม้ใหญ่ใดๆความกระหายน้ำก็ยิ่งทวีขึ้นทุกที ข้าพเจ้าลองให้ขุดพื้นห้วยตอนที่ลุ่มและเห็นดินเปียกกว่าตอนอื่นหลายแห่งก็ไม่ได้ความลึกกว่าศอกกว่าแขนแล้วก็ยังหาน้ำสักหยดไม่ได้มองหากอไผ่ซึ่งพอจะเพิ่มลำแตกใหม่ได้สักปล้องละถ้วยตะไลก็ไม่มีกอไผ่ ช่วยกันมองไปมองมาอยู่นานแล้วผู้นำทางจึงมองไปเห็นเถาวัลย์น้ำเข้า ออกจะแห้งเกราะแต่เพราะว่าโตขนาดข้อมือขึ้นไปฉะนั้นแต่ละศอกที่เราตัดแจกจ่ายกันไปจึงได้น้ำพอดื่มกลั้วคอไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ ซีซี น้ำจากเถาวัลย์ชนิดนี้นอกจากจะใสไม่มีขมมีขื่นหรือคายคออย่างเถาวัลย์แดงเถาคันหรือเถาวัลย์เปรียงยังจืดสนิทเหมือนน้ำฝนแต่คนเราลงอยู่ในยามคับขันเช่นนั้นบางทีความคันหรือไม่คันจืดหรือไม่จืดก็อาจจะไม่มีความหมายและไม่ทันสำนึก อีกหลายสันเขาต่อมาเราก็ถึงต้นห้วยแม่ลึกและภูมิประเทศเปลี่ยนเป็นป่าใหญ่เราข้ามหลายตอนของห้วยเดียวกันนี้ภายใต้ป่าตะเคียนอันร่มครึ้มและป่าพลองซึ่งโปร่งแต่ก็ถี่ชิด ทุกหนทุกแห่งพื้นดินแห้งสนิทเหมือนฝนจะไม่ตกมาสักเดือนเศษถึงกระนั้นเราก็พยายามสำรวจจนพบแอ่งน้ำแห้งๆแห่งหนึ่งริมห้วยที่ผ่านเห็นทรายชื้นๆลองขุดดูเพียงตื้นๆก็เจอดินเปียกจึงตะเกียกตะกายขุดลงไปด้วยไม้บ้างมือบ้างราวศอกเศษรอกันอยู่ประมาณยี่สิบนาทีน้ำที่ออกมายังขุ่นอยู่แต่แรกก็ใสพอที่จะดื่มกันอิ่มและเติมเต็มกระติก ตลอดทางไม่พบรอยอะไรเลยที่พอจะเป็นที่สนใจเรานอกจากรอยวัวเก่าๆรอยเท้าช้างใหม่ๆที่โป่งนึงเต็มไปด้วยรอยกระทิงย่ำเป็นเทือกแต่ก็เก่าเต็มทีจนกระทั่งราวสี่โมงเศษเห็นเมฆตั้งเขามาจากทิศตะวันตกและเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลจึงตกลงใจกันว่าจะหาหนองหนึ่งหนองใดที่มีน้ำตั้งแคมป์ชั่วคราวหุงข้าวหาปลาเสียก่อนที่มันจะมืดค่ำลง ถ้าฝนเป็นใจตกลงมาสักจักใหญ่คืนนี้รุ่งขึ้นคงได้การแน่แก้วปรารภ พบกระทิงขอคุณอนัตก่อน อย่างอื่นตามแต่ใครจะยิงข้าพเจ้าบอก เราเลียบไปตามลำห้วยซึ่งราบรื่นไปด้วยทรายละเอียดเลี้ยวเข้าดงตะเคียนสูงตระหง่านอีกครั้งจนกระทั่งพบหนองแห่งหนึ่งซึ่งใหญ่มีรอยเท้าช้างผ่านไปใหม่ๆแต่น้ำที่เหลืออยู่น้อยและขุ่นเต็มทีจึงสำรวจต่อไปตามด่านซึ่งเดี๋ยวผ่านป่าพลองเดี๋ยวขึ้นเนินสูงเดี๋ยวเลี้ยวลงต่ำกำลังขึ้นเนินแห่งหนึ่งทั้งสองข้างทางด่านเป็นดงสลาโปร่งสลับไปด้วยป่าพลองขนาดเท่าข้อมือพอเลี้ยวขวาแก้วซึ่งเดินหน้าก็หยุดชะงักลดปืนจากบ่าประทับทันที อย่ายิงข้าพเจ้าซึ่งอยู่ถัดเขาก้าวออกนอกด่านพร้อมด้วยปืนที่ลดลงมาอยู่ในมือเหมือนกันอานัทซึ่งเคยชินในอาการเช่นนั้นมาแล้วก็ปฏิบัติตามแต่คุณวิสิตซึ่งยังไม่ทันเห็นว่าอะไรอยู่ข้างหน้าถลันออกมานั่งมองอยู่กลางด่านซ้ายมือข้าพเจ้าจนกระทั่งฉุดมือให้ลุกขึ้นยืนจึงเข้าใจ ช้างห้าตัวยืนอยู่บนเนินสูงตรงหน้าเราออกไปห่างไม่ถึงยี่สิบห้าหลาเจ้าตัวใหญ่ยืนขวางด่านซึ่งตอนนั้นเป็นข้อศอกพับอีกสี่ตัวต่างหันมาทางเราทั้งสิ้น แต่ละตัวยืนนิ่งเหมือนรูปสลักในฝันร้ายไม่มีใครบอกได้ว่าทำไมเราจึงไม่แลเห็นมันเสียก่อนจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในระยะซึ่งไม่สนุกเช่นนั้น อาการนิ่งของหูและหางของมันแสดงว่าคงจะได้ยินเสียงเราหรือกระแสลมตั้งแต่ระยะไกลเพียงแต่ยังไม่แน่ใจจนกระทั่งจ้าเอ๋กันเข้าข้าพเจ้าสลัดกระสุนหัวอ่อนสำหรับวัวหรือควางออกจากลังเพลิงบรรจุหัวแข็งแทนทันทีไม่มีใครคิดได้ว่าในลักษณะเช่นนั้นมันจะถอยหรือพุ่งเข้าใส่ คุณอานัทซึ่งยืนอยู่ข้างหลังระวังตัวอยู่ในอาการเดียวกันความมั่นใจอย่างเดียวของเราอยู่ที่ในระยะเผาขนเช่นนั้นไม่มีทางจะผิดศีรษะซึ่งเป็นเป้าเกือบเท่ากระด้งได้ มันเอาเราตายนะคุณนะแก้วไม่ยอมลดปืนจากบ่า อย่ายิงข้าพเจ้ายืนยันขณะนั้นปืนยังอยู่ในมือทั้งสองด้วยความหวังว่าอย่างไรเสียมันก็คงจะเบนเข้าป่าอย่างตัวและฝูงแรกที่เราพบวันนั้น ทั้งสี่ตัวที่หันหัวมาทางเราก็ดูเหมือนจะรอการตกลงใจของเจ้าสีดอที่ยืนขวางด่านเหมือนกันแต่ทุกวินาทีที่มันตัดสินใจนานชั่วกับชั่วกันสำหรับเรา ออกข้างขวาข้าพเจ้ากระซิบแก้วตายังคงจับอยู่ที่เจ้าตัวใหญ่มากกว่าเจ้าตัวเล็ก เราตั้งใจจะหลีกด่านให้ทางหางของมัน และอาการเคลื่อนไหวแรกของแก้วนั่นเองเท่ากับตัดสินใจแทนเจ้าสีดอตัวนั้นมันหันศีรษะตรงมาหาเรางวงอันยาวโตขนาดขาม้วนเข้าจุกปากแต่ไม่ทันเสียงแปลนจะปรากฏแก้วซึ่งอดใจเพราะข้าพเจ้าห้ามมานานหนักหนาก็ปล่อยเปรี้ยงออกไปแม้กระสุนจะสูงเกือบฝ่ามือตัดกิ่งไม้ข้างหลังมันขาดกระจุยเสียงของจุดสามศูนย์สามก็ดูเหมือนจะทำให้มันเปลี่ยนใจได้เจ้าสีดอใหญ่เบนศีรษะกลับออกยาวปาราไปข้างหน้าคุณอนัทส่งท้ายมาจากข้างหลังดังราวแก้วหูข้าพเจ้าซึ่งอยู่ใกล้ปากกระบอกแทบจะแตกออกเจ้าบริวารทั้งสี่ก็เปิดหางชี้ไปด้วย เราหันกลับมาดูลูกหาบทั้งสามของเราอ๋อทีนี้หมดความกังวลใจได้ ชิย่องเก้งพร้อมด้วยปืนด้วยกล้องข้าวสารเกือบครึ่งถังเสบียงกลางหม้อไหและเต็นท์ปาฏิหาริย์ขึ้นไปอยู่บนคาคบเสาตั้งแต่เห็นแก้วหยุดชะงักกึกแต่แรกแล้ว การสำรวจต่อไปเพียงแต่จะพบหนองซึ่งแห้งยิ่งกว่าหนองที่เราผ่านมาและเวลาก็เย็นลงทุกทีเพราะฉะนั้นจึงชวนกันย้อนกลับมาที่หนองเก่าจัดแจงก่อไฟและหุงข้าว ขณะนั้นเองเราก็ต้องถอนใจเฮือกเมื่อค้นย่ามและปรากฏว่าน้ำพริกเผาและเครื่องกระป๋องกาแฟและน้ำตาลติดไปกับลูกหาบสายขึ้นภูกระทิง อย่างไรก็ดี ปลาอกแกแรสองไม้ที่เรามีอยู่พร้อมด้วยเกลือมะนาวและพริกนกหรือพริกขี้หนูป่าซึ่งท่านจะหาได้ทั่วไปตามดงไทยติดต่อกับกะเหรี่ยงก็พอเพียงสำหรับจะแก้ขัดเราไปได้ในมื้อนั้นและมันเป็นอาหารมื้ออร่อยที่สุดของเรามื้อหนึ่งตลอดการท่องเที่ยวป่านี้ นมที่เคราะห์ดีติดมาได้หนึ่งกระป๋องเป็นของหวานอันโอชะของเราเมื่อชงกับน้ำข้าวที่เช็ด เสร็จจากอาหารและแจกยาพาลูรินป้องกันมาลาเรียตามที่ข้าพเจ้าปฏิบัติเป็นประจำมาทุกคราวที่ออกป่าไม่ทันไรเสียงฟ้าก็คำรามถี่ขึ้นและลมก็เริ่มพัดหนักสักครู่ต่อมาขณะที่เรานั่งล้อมอยู่รอบกองไฟใกล้เต็นท์ฝนก็เทลงมาราวกับฟ้ารั่ว เราเจ็ดคนนั่งจอนจ่ออยู่ด้วยกันในเต็นท์เล็กซึ่งผู้สร้างสร้างมาสำหรับพักอาศัยคนเดียวนิ่งฟังเสียงลมและฝนที่ซัดสาดอยู่ไม่ขาดสายยิ่งตกนานเท่าไรพื้นดินที่นั่งก็นองไปด้วยน้ำและความหนาวก็เพิ่มยิ่งขึ้นเป็นลำดับเหมือนเปลวดำจะจับเสียให้ได้ครั้นแล้วอย่างกระทันหันอย่างเมื่อมันเริ่มตกก็หยุดสาเม็ดเมื่อใกล้จะสามทุ่ม ลูกหาบทั้งสามของเราลุกออกไปพยายามก่อไฟจากขอนใหญ่ที่ยังมีไฟคุอยู่ด้านล่างตัดใบไม้มาอังไฟจนแห้งแล้วก็ปูนอนเรียงกันอยู่ตามด่านภายในเต็นท์เล็กนั้นคงมีเราสี่คนนั่งครึ่งนอนครึ่งอยู่บนพื้นดินที่แฉะชั้นแรกก็สวนเสเฮฮาราวกับว่าคืนนั้นจะไม่ต้องหลับต้องนอนกัน ครั้นแล้วทีละคนและแต่ละคนก็ม้อยหลับไปเพราะความเหน็ดเหนื่อยในการข้ามไหล่เขาและห้วยวันนั้นไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโลเมตร เสียงช้างร้องปลุกพวกเราตื่นขึ้นในตอนห้าทุ่มความใกล้และความถี่ของมันทำให้บรรดาลูกหาบของเราไม่สบายใจเสียเลยทุกคนนั่งกระสับกระส่ายอยู่ข้างกองไฟที่ลุกโชนถึงจะอธิบายว่าฝนตกหนักน้ำนองห้วยและหนองไปทุกหนทุกแห่งเช่นนั้นอย่างไรเสียมันคงจะไม่กินน้ำหนอง ชิย่องเก้งก็ได้แต่จะสั่นศีรษะด้วยความสงสัย ในขณะที่เรานิ่งฟังเสียงตัวแรกร้องอยู่ในลำห้วยห่างออกไปทางซ้ายมือไม่ถึงเสี้ยวกิโลเมตรเสียงตัวใหม่ก็ร้องรับขึ้นอีกทางขวาของแคมป์และในระยะใกล้กว่าตัวแรกบางทีมันอาจจะเป็นฝูงที่เราไล่แตกไปเมื่อตอนเย็นและบางทีก็อาจจะเป็นฝูงใหม่ แสงเดือนที่ฉายลอดกิ่งและใบไม้ซึ่งเป็นประกายไปด้วยหยาดเม็ดฝนค้างลงมายังพื้นดินและป่าที่กระหึ่มและดูทึบอย่างน่าวังเวงใจ นิ่งฟังเสียงช้างนกระวังไพรและเสียงพึมของลูกหาบเหล่านั้นแล้ว ชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานแก้วและคุณวิสิตก็หลับไปอีกคุณอนัทซึ่งนอนถัดข้าพเจ้าเป็นคนต่อไปในมือยังถือมิสเตอร์บลูมฮาร์ตพิงข้างเต็นท์ไว้ด้วยความทนุถนอมยิ่งเสียกว่ามิสซิสที่บ้าน ข้าพเจ้ากับเมาเซอร์แปดมมก็เช่นเดียวกันเพียงแต่กอดมันประทับไว้ที่อก จะนอนหลับไปเป็นเวลาช้านานเพียงใดข้าพเจ้าไม่สามารถจะทราบได้นอกจากเสียงช้างร้องและหักกิ่งไม้เป็นสิ่งสุดท้ายที่จำได้และเสียงช้างร้องเสียงกิ่งไม้หักในระยะใกล้ เป็นสิ่งแรกที่นึกออกและพร้อมกับนึกออกก็เพ่นพรวดพ้นเต็นท์ไปข้าพเจ้าทางซ้ายคุณอานัททางขวาของด่านทั้งสองคนหันไปทางทิศที่เสียงเปรี้ยดังมาปืนทั้งสองกระบอกซึ่งไม่รู้ว่าเอากระสุนขึ้นลำกล้องแต่เมื่อใดประทับบ่าสายตาเพ่งไปตามแสงไฟฉายในมือของแต่ละคนแต่พอเสียงโครมกระทบพื้นดินเราก็บอกได้ว่าเสียงช้างร้องที่เราได้ยินเป็นของจริงแต่สิ่งที่เราสำคัญว่าเป็นกิ่งไม้ที่มันหักขณะเดินมาตามด่านที่เต็นท์เราตั้งอยู่กลายเป็นกิ่งตะเคียนผุๆที่หักลงมาจากยอด เหลียวกลับไปดูแก้วกับคุณวิสิตยังนอนชักผ้าคลุมโปงอยู่ในเต็นท์ปรากฏว่าพอได้ยินเสียงก็จนปัญญาที่จะทำอย่างไรได้เลยนอนทอดอะไรอยู่ในโปงนั่นเองเหลียวกลับไปดูสามกะเหรี่ยงลูกหาบของเราข้าพเจ้ารู้ละทีนี้ว่าจะมองที่ไหนเงยหน้าขึ้นไปบนต้นตะแบกที่ใกล้ที่สุดก็สมหวัง ชี้ย่องเก้งอยู่บนคาคบนั้นย่ามข้าวสารหม้อไหปืนแฝดกล้องถ่ายรูปแม้กระทั่งกระติกน้ำก็เช่นเดียวกัน เมื่อเหตุการณ์ซึ่งประสาทและมโนคติของพวกเราเป็นเหตุผ่านพ้นไปแล้วทุกคนก็นั่งลงล้อมกองไฟหัวเราะเสียท้องคัดท้องแข็งปรากฏว่าคุณอนัทได้แผลยาวราวสองเซนติเมตรที่หน้าผากจากการชนกับต้นกระชิดปากทางออกของเต็นท์โดยเจ้าตัวไม่รู้สึก ไม่มีใครบอกได้แม้กระทั่งถึงปัจจุบันนี้ว่าเหตุไรเป็นเหตุให้เรากระโดดลุกขึ้น พร้อมด้วยปืนที่วางอยู่บนอกและพิงอยู่ข้างเต็นท์พร้อมด้วยไฟฉายในมือกระชากลูกเลื่อนส่งกระสุนเข้ารังเพลิงและหันหน้าไปทางทิศที่ได้ยินเสียงเปรี้ยดังมานับแต่วินาทีแรกและอะไรเป็นเหตุให้เราโล่งอกด้วยความแน่ใจในทันทีที่เสียงกิ่งตะเคียนแห้งหล่นถึงพื้นดินว่ามันไม่ใช่ช้าง บางทีมันอาจจะเนื่องมาจากสัญชาตญาณแห่งการระมัดระวังตัวตามวิสัยของมนุษย์เมื่ออยู่ในที่แปลกถิ่นและบางทีมันก็อาจจะเนื่องมาจากความหวาดระแวงที่ได้รับจากเสียงช้างร้องเสียงกิ่งไม้ลั่นก่อนที่จะหลับไปแฝงอยู่ในอนุสติตลอดเวลา แต่จะเนื่องมาจากอะไรก็ตามความเคลื่อนไหวของเราเป็นเหมือนอยู่นอกเหนือความสำนึกและมันก็เป็นไปภายในเวลา สองสาม วินาทีเท่านั้น